น้องเพชรล้อมอเนกราบ พี่ชายของน้องบีเอ็มนะครับ รับบทเป็นเด็กนะครับรุ่นเดียวกับน้องเอสเลยนี่น้องเอสรุ่นเดียวกับน้องรถเบนซ์ ทายาทของนางเอกน้ำเพชร พระเอกน้องบิ๊ก หลานชายของคุณตาบุญรักคุณใหญ่ดวงแก้วนะครับสำหรับน้องรถเบนซ์
เจ้าแสงเดือนแสนดีเป็นน้องของพี่แสงดาว เหมือนแสงแก้วแพลวพราวเพราะไม่ใช่ดาวลิบหลี
เดือนก็เด่นดาวก็ดีเพราะเราเป็นพี่น้องกัน เราอยู่ในถ้ำอาถรรพ์ เราอยู่ด้วยกันทุกที่
หนูมีพ่อปู่ชู ชุบเป็นผู้ อุปการะ ชอบเที่ยวข้างออกประทะ อยู่ใน วาระดิถี หนูเคยทำความชอบกอบกู้สงสาร พ่อปู่แก่ๆเสมือนมีกรรมย่ำแย่เพราะพ่อแม่หนูไม่มี
เจ้าแสงเดือนเหมือนมีเศร้า เพราะมีน้ำเต้าวิเศษ เหมือนมีฤทธิ์ มีเดช อยู่ในประเภทเรดี เหมือนมีกำลัง พำพอง สมกับเป็นจอมนาวี
สุดยอดไอ้น้องรักของพี่
ว่าไงพี่
ชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ชื่อน้องเอสเอสเอสอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้แก
ทำไมแล้วมันแกยังไงจะต้องไปดูใครฮะ
ไปดูคนที่ชื่อรถเบนซ์ดีกว่า
อ้าวทำไมต้องไปดูรถเบนซ์นะ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังหล่อเลย
โอ้โห ให้งั้นไปด้วยกันสองคน
ไปพี่
โอ้นอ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 นวลเอ๋ยเอ๋ยเฮียเอ๋ยเอิงเอ๋ย ไปลูกไป สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาพบแม่แม่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้เห็นแม่แม่มาไม่น้อยสักคนละร้อยได้ไหม ไม่เห็นใครเดินเอาไให้มันนึกยังไงก็ไม่รู้ใจฉันเต้นเหมือนกองเพน นึกอยากจะเห็นสตังคนดู
โอ้น้อ น้อน้อน้อนวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปลูกไป เชะเฮเฮ
สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคบอกมาพบแม่แม่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้ อยากเป็นคู่นอนเคียงเหมือนกับเตียงคู่ฟูอยากใกล้เหมือนปากกับจมูก
อุ้มอยู่ใจฉันเต้น
แต่จะเต้นเหมือนกองเพลง
ทำไมจ๊ะ
นึกอยากจะเป็นลูกเขยคนโอ้น้อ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 โอ้นวลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก่อนไปจัดท่าแล้วดีกว่าไปลูกไป เชี่ยขอสามท่าเลย ไป
โอ้โหย
เชี่ย ไปแสงเดือนไปเดี๋ยวพี่ไปรับรางวัลก่อน
ไปพี่ อะไร
โชคดี
ผมไปก่อนนะพี่
กล้าไปเลยน้องเอ้ย
ขอบคุณนะครับชมการ